โอ้ยมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับสองแต้ม ว้าวไปครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ หาแนวกินบ้านๆกับไผ่สีทองครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ วันนี้มา ตกปลาที่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเนาะตอนนี้ก็สภาพน้ำ ขึ้นมาเยอะครับท่านผู้ชมขึ้นมาเยอะมาก ด้านหลังผมเนี่ย ขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ น้ำเริ่มแดงครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะยังไงเอาเบ็ดมา4คันครับไอ้5คันก็ตีได้แค่4คันครับแล้วก็ลมแรงมากครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ตกก่อนเพราะว่าตอนนี้เราตีเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้เราตีเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาพักหนึ่งแล้วครับ คือว่าตอนนี้ลมแรงมากครับท่านผู้ชม ลมแรงมากๆคลื่นแล้วก็ลูกกระรอกเต็มเลย ก็ยังเงียบอยู่ครับเดี๋ยวเรารอดูกันก่อนวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับ มันก็น้ำขึ้นไวนะฮะแล้วก็ลมแรงมากซึ่งเป็นอุปสรรค แล้วก็คลื่นก็แรงครับท่านผู้ชมคลื่นแรงมากครับ นะครับบรรยากาศฝนฟ้าก็เหมือนจะมีมาฮะ ก็เดี๋ยวรอชมกันต่อไปฮะ อีกคันตั้งๆคันนี้นี่ ผมจะไว้ตีปลาแปบครับ ไม่รู้ว่าน้ำแดงมันจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวรอลมนิ่งๆก่อนผมจะตีปลาแปบ โอเคครับรอลุ้นกันต่อไป แปบ แต้มแรก ที่เพิ่งลองตีไปสัก 3-4 ไม้ครับยังไม่ได้ทันได้ถ่ายก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมไปครับ ช่วงเวลารอปลาหน้าดินนะก็ตีปลาแปบไปก่อน นี่มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลาแปบครับ ปลาแปบ โอ้ย สายวาดครับอุ้ย สองแต้ม สองแต้มสวยๆ ไปครับตีกันต่อ โอ้ สามตัวครับท่านผู้ชม มาอีกแล้ว สามตัวเลย กดก้อนอุ้ย นี่ครับ สามแต้มครับ สวยๆ สามแต้มเลย นี่ครับ โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้ว โอ้โหมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับสามแต้ม สามแต้มโอ้ย มาอีกแล้ว ครับ นี่ โอ้อันนี้เข้าจมูกเลย ครับ สามแต้มอีกแล้วครับสามแต้ม ไปต่อนะครับกำลังเข้า มีปลาแปบเร็ว แปบเข้า โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวหลุดไปละมัง โอ้ ติดถุงตะเคียวครับ มาอีก3ครับท่านผู้ชม ติดถุงตะเคียวครับ ถุงตะเคียว โอ้โห เอา โอ้ย เก็บปลาก่อนครับ ใส่ไปเลยแล้วกัน แล้วครับไหนปากบางๆครับท่าน ตัวที่2ครับ นี่อีก1แต้ม นี่ครับ ไปกันต่อครับ แปบเข้ามาแปบเข้า ตีเป็นพักกว่ามันจะยอมเข้า ไม่ได้ปลาแปบปลาใหญ่ก็เอาปลาแปบวันนี้ โอ้โห
เออกุ้งเนี่ยเป็นห่วงเลยว่ะ
มาอีกแล้วครับสามแต้ม เอ๊ะตัวเล็กลงเล็กลง <laughs> ก็ วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ หลายโลอยู่ หลายโลอยู่ครับ ก็วันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ก็ คงจะพอแค่นี้ครับแล้วสักครู่ก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วเหมือนกันก็ นี่ครับได้มา นี่ ผมให้ดู ได้หลายเหมือนกันครับคุณผู้ชม ครับ ประมาณ3 โลได้ครับ3 โล น่าจะได้อยู่3 โล โอเคครับ โอเคครับนี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผม ไผ่สีทองลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ